พี่น้องครับชาว YouTube ครับ ทุกคนนะครับ ดูนะครับ วิธีตีมิ้มที่ลำบากที่สุดในโลกนะครับ ดู ยังไม่เห็นแรงเลยครับ ดูครับนี่ นักตี นี่
อันนี้ทีมงานหวานเจี๊ยบก็
นักตีนะครับก็
เฮ้ย กูว่าไปเอามีดมาเดี๋ยวฟันเองวะ
นี่ ดูลับๆ ล่อๆ นะครับ นี่คือหัวหน้าทีมงานหวานเจี๊ยบ ลับๆ ล่อๆ นี่ อยากจะได้ใจจะขาดนะครับ แต่ก็ลำบากเหลือเกิน นักปีนก็ไม่มี ดูสิเนี่ย ยังไม่เห็นเลยเนี่ย มันแหย่รังมดหรือแหย่มิ้มไม่รู้เนี่ย มันมืดเหลือเกินเลยเนี่ย นี่ โอ้โห น่าเนาะ ช่วยกันเนาะ สามัคคีนี่ เพื่อมิ้มรังเดียวนี่นะครับ โอ้โห นี่ เซียนป๊อป เซียนป๊อป เลขาหวานเจี๊ยบนะครับ นี่
พราน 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 พรานป๊อป
พรานป๊อป
เนี่ย มองไม่เห็นเมื่อกี้
นี่ โอ้โห เห็นไหม บอกมองไม่เห็นแล้วไปแหย่เอารังอะไร รังแตนหรือรังอะไร เห็นกันบ้างไหมเนี่ย จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้ สงสัยทำท่าจะหันแล้วตอนนี้
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ครับ ใช่ไหม
นี่ทำท่าจะหันแล้ว ดูที่สังเกตดูให้ซิว่ามีหรือเปล่า หรือจะวิ่ง
ใช่ ใช่
ลองดูนะครับ
ไม่ใช่เนาะ
นี่ หรือแหย่รังนกเอี้ยงก็ไม่รู้เนี่ย
ให้ป๊อปคืนฟังก็จบแล้ว
โอ้โห จริงๆ นี่หัวหน้า หัวหน้าในทีมงานชักเริ่มจะหงุดหงิด
ใช่ไหมครับ
ชักเริ่มหงุดหงิดนี่ โอ้โห ครับ ลุ้น รอลุ้นนี่ครับ วิธีลุ้นของเขา โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย ดี เรียบร้อย แหลกลาน แหลก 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 อย่างนี้แหลกแน่ๆ แหลกลาน แหลกลาน คงไม่ได้ชิ้นดีแน่นอน ดูสภาพ นี่ ดูครับ ความลำบากนี่ กว่าจะได้น้ำหวานแต่ละขวดนี่ มันแสนลำบากเหลือเกิน เอาชักเข้าไป ชักเข้าไป อัดเข้าไป นี่ โอ้โห ด้วยเนี่ย
รังนี้เข้าไปแย่ว่ะ
สองคนรวมพลังกันนี่ เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนพัด มันเขย่ามะขามด้วยอะไรเนี่ย
ป๊อป ป๊อป เดี๋ยวดึงแรงนะ เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
ลงไป ขึ้นไปตัดมันหมดเรื่องว่ะ
เออ
อย่างเงี้ย
เหมือนเขย่ามะขามก็เหมือนเนาะ ชักปับปับปับ นี่ ร่วงไม่ร่วง ร่วงไม่ร่วง ร่วงไม่ร่วง
แกจับ
โอ้โห
ล้างอยู่แล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ฮะ
เขาว่าอย่างเงี้ย
อายเขา โอ้โห ทีมงานบอกอาย โอ้โห ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ฮะ ไม่ได้ โอ้โห ทำเขิน
ยืมมีดดิไป
มีด โอ้โห เอามีดอีกแล้ว โอ้โห
ไปยืมมีดพี่จีไปดิ
แต่จะเอามีดก็ต้องอีโป๊ดแล้ว โอ้โห
เฮ้ย อีโป๊ดใช้ไม่เป็น
เอาอีโป๊ดเลย
ใช้ไม่เป็น
โอ้โห
ฮะ
หัวหน้าจะเยอะ ทำงานกันยังไง โอ้ เอาอีกแล้วนี่
เออ น่ะ
ผัดแล้ว เอา ชัก ชักเข้าไป ชักเข้าไป เอา เปลี่ยนมือที่สาม นี่หัวหน้าจัดเอง หัวหน้าจัดเอง นี่ หัวหน้าทีมงานหวานเจี๊ยบจัดเองเลยครับ ตอนนี้ชักเข้าไป ชักเข้าไป ดูสิแรงมันจะมีขนาดไหนวะ ชักเข้าไป รู้สึกหน้าเหลืองแล้วครับ รู้สึกหน้าจะเหลืองแล้ว
เอาความมันเนี่ย
โอ้ หน้าจะเหลืองแล้ว นี่ ตั้งแต่ตีมิมาเพิ่งเสียหายรังนี่นะ ลำบากที่สุด
ไม่ มันเห็นรังแก่แล้ว
อ๋อ แน่ โอ้โห ลำบากที่สุด ในแดนนี้ โอ้โห
แต่ผมจะขอหักไว้โผล่มาได้
หักไปได้แม่
โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย ค้างอยู่ด้วย เรียบร้อย นี่ เรียบร้อย ถือว่าจบ นี่ ถือว่าจบการถ่ายทอดแค่นี้